นี่ไงคู่รักนกเขา นี่ฮะ ฝนตก ถึงฝนจะตกก็มีร่มนะฮะจะใส่ร่ม ใบมะละกอที่ใบใหญ่ฮะคลุมตัวเองมาให้เปียกครับ ดูครับผมนี่ น่าเกลียดน่าชังไหมครับ นกเขาคูจุกครูจุกครู อ๋อ ใช้กล้องซัมซุง เอ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับนี่ ถึงฝนจะตกเราก็ไม่เปียกนะจ๊ะ นี่ฮะมาเก็บมะละกอตอนกลางคืน มาส่องเก็บมะละกอเห็นนกเขา นอนอยู่คู่กันนะ ในการมะละกอก็มี ทำมะละกอเป็นร่มเงานะฮะ อ่าพามาฝากกันครับ น่าเกลียดน่าชังกันเลย นี่ฮะซูมแล้วนี่ นี่ซูมให้ดูครับ อ่า